การเป็น Day Trader Full Time มันโคตรยากเลยจริงๆแล้วนะครับ ข้อที่ 1 ที่คุณควรจะรู้ไว้เลยนะ คือมัน hard work it's hard work มากสำหรับการที่จะเป็น full time trader ได้ ถ้าอยากจะเป็นมือโปร มันเกิดขึ้นจาก hard work ไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นลูกเทวดาแล้วก็เก่งเลย hard work เท่านั้นที่จะทำให้คุณเป็น full time trader เต็มตัวได้ แล้วคุณจะเก่ง แล้วจะปั้นเงิน แล้วจะทำงานที่ไหนก็ได้ อย่าหยุดที่จะ believe in yourself นี่คือ hard work ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือ patience นั่นเอง patience แปลว่าความอดทน ความอดทนในการเทรดจะพาคุณสำเร็จ ถ้าเราเปิดออเดอร์แล้วเราอดทนเปิด TP ของเรา 100 จุด 200 จุดไม่ได้ ถ้าเราทน TP แค่นี้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าคุณไม่มีความอดทนในการรอ เพราะฉะนั้นความอดทนเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย ที่จะพาคุณสำเร็จได้ ความอดทนที่จะรอให้ได้ว่า setup ที่เราตั้งไว้แผนที่เราวางไว้ว่ามันออกมาเป็นยังไง เราต้องรอจนกว่า setup มันจะถูกต้อง แล้วเราก็เปิดออเดอร์แล้ววาง Risk Management ของเราให้ถูกต้อง นั่นแหละครับคือความอดทน ความอดทนมันสามารถฝึกได้ ฝึกความอดทนของคุณให้ดี แล้วเราจะรอดในตลาด Forex กฎข้อที่ 3 ในการเป็น full time trader ที่ประสบความสำเร็จก็คือ คุณจะต้องเอาอะไรบางอย่างไปแลก การเทรด Forex เราต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องแลกใช่ไหม ก็คือความเสี่ยงของเรา เงินทุนของเราอาจจะต้องเอาไปแลกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ใครที่ไม่พร้อมที่จะแลกอะไรบางอย่างในตลาด ก็จะไม่มีสิทธิ์สำเร็จได้ในตลาด Forex พร้อมที่จะแลกอะไรออกไป พร้อมที่จะเสียสละ พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนอะไรกับตลาด sacrifice sacrifice ก็คือทุกอย่างมีราคาคุณนะพร้อมไหมที่จะแลกกับมัน consistency คือระดับ 4 consistency แปลว่าความสม่ำเสมอ คุณสม่ำเสมอ คุณทำกำไรวันนี้วันละ 100 เหรียญทุกวันสะสมออกมา นี่คือความขยัน นี่คือความสม่ำเสมอในการเทรด ถ้าคุณไม่สม่ำเสมอนะครับ ตลาดมันจะเอาคืน เพราะฉะนั้นสม่ำเสมอไว้ทำอะไรก็ทำทุกวัน อย่าแบบทำแค่อาทิตย์เดียว สัปดาห์ต่อไปก็เลิกไปทำลงมือทำแล้วทำให้มันเสร็จทำจนกว่ามันจะสำเร็จ นี่คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับทำทุกวันแล้วมันจะเกิดวินัย ข้อที่ 5 คือคำว่าวินัยนะครับ ถ้าใครไม่มีวินัย แรงบันดาลใจอย่างเดียวไม่พอ คุณจะต้องผลักตัวเองให้ไปต่อ คุณจะต้อง motivate ตัวเองให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวินัยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย ขาดวินัยเราไม่สามารถสำเร็จได้ วินัยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยในการเทรด ในการเป็นนักเทรดนะครับ ฝึกวินัยไว้ดีๆ ฝึกให้มันเป็นทุกวัน วินัยก็คือถ้าคุณไม่อยากทำแต่คุณต้องทำ ถ้าคุณทำแล้ว คุณจะมีวันดีต่อไปในอนาคตนี่แหละครับคือวินัยสิ่งที่คุณทำทุกวัน โดยที่คุณไม่อยากจะทำ ข้อที่ 6 ก็คือความมั่นใจครับ หลายคนเทรดแล้วไม่มีความมั่นใจ เพราะว่ากลัว FOMO เกิดขึ้นเสียมาเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าความมั่นใจมันโคตรสำคัญเลย ถ้าคุณขาดความมั่นใจนะ คุณไม่รอดแน่ในตลาดนี้นะครับ ตลาดกินคุณแน่ ความมั่นใจมาจากความรู้ ถ้าคุณมีความรู้พอความมั่นใจของคุณจะเต็มร้อยเลย เพราะฉะนั้นสร้างความมั่นใจจากการสร้างความรู้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า confidence มาจาก competence นี่คือ 6 ข้อนะครับ ที่ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะเป็น full time อยากจะเป็น day trader 6 ข้อนี้คุณต้องมีไว้เลย แล้วคุณจะสำเร็จ
ทีนี้ผมจะแถมการวิเคราะห์ทองคำสำหรับสัปดาห์นี้ให้นะครับ ถ้าใครตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นคลิปนี้นะครับ จับตาดูว่าทองคำนี้จะไปในทิศทางไหนนั่นเอง ก็คือทองคำสัปดาห์นี้สัปดาห์เริ่มต้นของ NFP นี้จะน่าสนใจมากๆ ทำไมครับ เพราะว่าราคาทองคำสามารถทะลุจากสิ้นเดือนขึ้นมาราคาสามารถหยุดอยู่ที่ 19.00 ของเขาได้นะครับ 895 นี่ถูกเบรกลงมาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ recover ตัวเองได้อีกรอบหนึ่ง ทีนี้มันจะน่าสนใจมากเลย เพราะว่าราคาทองคำตอนวันศุกร์เขาพุ่งขึ้นมาอย่างสูงมาก แล้วมีการปรับราคา มีการ break of structure เกิดขึ้นนะครับ คือทองคำเขาสามารถ break initial balance ของเขาได้ 3 รอบเลยครับ คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ด้วย คือ 3 วันติดต่อกันนะครับ ที่เขาเบรกขึ้นมาเนาะ นี่เป็น initial ของวันที่วันพุธนะครับ นี่เป็นของวันพฤหัส แล้วนี่คือของวันศุกร์นั่นเองนะครับ 3 ช่วงนี้ที่เขาเบรกขึ้นมาได้นะครับ แล้วเขากำลังจะไปแตะวันที่ 4 ด้วย ตรงนี้นะครับ แล้ววันที่ 5 ก็ใกล้ๆกันพอดีแล้วครับ โซนนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราจะถามว่าทองคำจะสามารถเบรกขึ้นไปปิด single print ข้างบนนี้ได้ไหม เพราะว่า initial balance ของเราอยู่ใกล้มากเลยครับของช่วงนี้เนาะนี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาอาจจะลงมา retest อยู่ที่ point of control แล้วก็ขึ้นต่อไป ทะลุขึ้นไป แล้วไปปิด single print ข้างบนนี้ให้เรียบร้อยนะครับ single print ก็คือเกิดขึ้นตอนที่ราคาเทลงอย่างแรงของวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ ที่มี single print ตรงนี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับว่ามันเป็น single print ในเดือนมิถุนายนเท่านั้นที่เปิดค้างไว้ ก็คือราคาเราจะพูดถึงประมาณ 19.40 19.44 นะครับ ตรงนี้spot ราคาทองคำให้ดีนะครับว่าเขาจะลงไป retest แล้วก็จะขึ้นไปถึง single print ไปปิด single print ของ TPO จากวันที่ 20 อยู่ที่ 19.40 ราคา 19.44 ตรงนี้นะครับ จะถึงไหม เรามารอดูสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ NFP นะครับ ถ้าราคาไม่ work แล้วขึ้นไปไม่ได้เนาะนะครับ ราคาก็จะลงต่อทะลุ initial ของเขาแล้วก็ลงต่อเนื่องเลย แล้วก็ ราคาจะพยายามที่จะทะลุ low ลงไปให้ได้ ในสัปดาห์ NFP นี้นะครับ เรามาจับตาดูว่า ISM ของวันพฤหัสจะเป็นยังไง แล้วก็ NFP ผลงาน NFP จะออกมาเป็นยังไง สำหรับวันศุกร์ที่เราจะเทรด VIP แล้วก็ ISM จะเทรดใน YouTube Channel ของเรานะครับ นี่ก็คือไอเดียของวันศุกร์นี้ แล้วก็ไอเดียของสัปดาห์นี้ทองคำนะครับ เรามาโฟกัสดู แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเทรดไลฟ์กับผมนะ ใน Trader NXi Next Generation VIP นะครับ สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้ได้ แล้วก็เข้ามาชม เข้ามาเทรดด้วยกัน เข้ามาเป็น community ด้วยกันใน Discord จะมาเจอผมที่เมืองไทยไลฟ์เสวนาที่เพชรบุรี ขอนแก่น แล้วก็ กรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปหรือว่าอยู่ใน Discord นะครับ ใครที่สนใจ ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่อยากจะสำเร็จในการเทรดกับ Volume Trading Order Flow เป็นยังไง มาเจอผมที่ประเทศไทย สดๆเลย ผมจะดีใจมากเลย ถ้าคุณแชร์คลิปนี้ไป แล้วก็เจอกันในสนามจริง แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ผม Trader Mait เจอกันนะครับ สวัสดีครับ